ทุกคนได้สติ แล้วก้มกราบลงบนแผ่นดินที่มีทุ่งดอกบัวหลวงสีขาวพลาวสะพรั่งของท่านงึกเงอ แล้วมีความหวังว่าจะกลับไปพบท่านของและเล่าบอกกล่าวต่อท่าน ถึงเรื่องราวแห่งดินแดนของท่านงึกเงอ ให้ท่านของได้รับทราบ จึงรีบพากันเดินทางกลับไปหาท่านของ แต่ อนิจจา เมื่อไปถึงดินแดนไม่เห็นที่พำนักของท่านของเลย ทุกอย่างที่เคยเห็นนั้น อันตรธานหายไปสิ้น เห็นมีแต่ทุ่งดอกบัวหลวงสีแดงชมพู ชูดอกแย้มดอกบานสะพรั่ง ดอกตูมอวบอิ่มดอกบานกลีบงามโค้งเรียงสลับชั้นลดหลั่น แผ่พลิ้วอุ้มเกสรอันเหลืองทองสวยหวานสดใสตระการตา ก้านดอกใบพลิ้วไหวโอน กลีบดอกบานสะพรั่ง แล่นล้อสายลม เป็นภาพที่เห็นแล้วน่าจะเป็นสุข แต่กลับใจหาย ให้รู้สึกหงอยเหงา เศร้าในทรวง ละอองฝนหลงเหลือหลังพายุใหญ่ยังปลายโปรยอย่างบางเบา ทำให้จิตใจเศร้าโศกโหยหา กลิ่นเกสรจากดอกบัวบาน หอมโชยอบอวลแทนที่ไปทั่วทั้งดินแดนแห่งท่านของ ชุบชูจิตใจอันตนกตกเศร้าหมอง ให้มีสติชุ่มชื้นคืนใจ ร่างกายของทุกคนทรุดฮวบลงกับพื้นพระสุธา ก้มกราบลง ในที่สุดวันนี้ที่เรากลัวก็มาถึง ท่านของจากพวกเราไปแล้วจริงๆ พวกเราทั้งหลาย ขอเทิดท่านของ ไว้เหนือเศียร และสถิตไว้ในห้วงจิตและดวงใจของตนตลอดไป กราบท่านของ ที่ไม่มีอีกแล้ว ต่อจากนี้ ทุกอย่าง คงเหลือไว้แต่ความทรงจำที่ดีงาม ภาพท่านค้องผุดขึ้นมาจากความทรงจำของหลายๆคน การสอนสั่ง การใช้พลังเสียงดังดุจค้องสวรรค์ ปัดเป่าโพยภัยให้กับผู้ทุกข์ยากลำบากจิตใจกายให้คลายคืนเป็นปกติ เป็นที่รู้กันอยู่ว่า ท่านค้องกับท่านงึกเงอเป็นผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้าน ที่มีวัดและโรงเรียนอยู่คั่นกลางระหว่างสองหมู่บ้าน ชาวบ้านรู้สึกว่า ท่านงึกเงอนั้นเป็นดังเทพสารพัดนึกที่วิเศษ ใช้ชีวิตดุจดังมีค่ายกล กันตนเองจากโลกภายนอก ไม่เคยพูดคุยกับใครเลย เท่าที่ทุกคนเคยเห็นตลอดมา ทุกคนมองเห็นท่าน แต่ไม่มีเส้นทางเข้าพบท่านได้เลย เป็นเรื่องที่น่าแปลก จึงคิดกันว่า ท่านอยู่อย่างมีค่ายกล ไม่ว่าใครล้วนเข้าพบยาก นอกจากคนดีเพียบพร้อม มีกองบุญกองกุศล จึงจะมีเส้นทางที่ท่านขีดไว้ ปรากฏชัดให้ได้เข้าไปยืนตรงหน้าท่าน แล้วอธิษฐานจิต ถ้าใครได้มีเส้นทางเข้าพบท่าน ส่วนใหญ่จะได้สมปรารถนาดังที่ตั้งใจไว้ แต่ถ้าผู้ใดมีความจำเป็นมาก ก็จะไปหาท่านของที่มีคำสอน มีเหตุผล มีคำอธิบาย และมีคำชี้นำให้ได้เข้าพบท่านงึกเงอได้ เมื่อมีเหตุจำเป็นจริงๆ แต่ก็ต้องแล้วแต่บุญกรรมที่ทำมา มิใช่ว่าท่านของชี้นำให้ได้เข้าพบท่านแล้ว จะได้ทุกอย่างดังตั้งใจไว้เสมอเหมือน ดังด้วยจากบุญของตนเอง นั้นก็มิใช่ แต่แม้จะไม่ได้ดังที่ตั้งใจกันไว้ ชาวบ้านก็ยังคงมีความหวัง และยังคงไปพึ่งพาท่านของ จนเป็นความผูกพันสืบสานนานมา คิดแต่เพื่อว่าจะได้มีบุญวาสนา ได้เข้าพบท่านงึกเงอ แม้ในทั้งชีวิตจะได้เข้าพบท่านงึกเงอ ได้แค่เพียงครั้งเดียว ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาอันใหญ่หลวงที่สุดแล้ว เทพบุตรพยาธิกับเทพธิดาแมงตด ยังคงสอดส่องจ้องดู เห็นทุกคนเศร้าโศกอาลัยในท่านค้องกับท่านงึกเงอ และได้ยินความนึกคิดของทุกคนที่คิดถึงท่านค้องและท่านงึกเงอ ต่างคิดกันว่า ท่านผู้เฒ่าทั้งสอง ต้องมาตายหายสาบสูญไปด้วยลมพายุใหญ่ และช่างน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมากที่บังเกิดเป็นต้นดอกบัวหลวงขาวและดอกบัวหลวงแดง แทนทั่วทั้งสองดินแดน ที่ท่านเคยพำนักอยู่ ในใจของบรรดาผู้ปกครองคิด เฮ้อ ป่านนี้ท่านคงไปอยู่บนสวงสวรรค์กันแล้ว เจ้าลำบึกพูด แบบเด็กๆกับพ่อแม่ของตนว่า ไม่รู้ท่านค้องกับท่านงึกเงอไปไหน และไปทำอะไรกันนะ พ่อแม่บอก ท่านไปสวรรค์แล้วมั้ง แต่ไม่รู้ว่าท่านทำอะไรจะลูก หนูเพิ่งได้เจอท่านงึกเงอหนเดียวเองพ่อ ผู้เป็นแม่ก็ถามว่า หนูขออะไรท่านล่ะ หนูขอให้ได้เห็นเทพี ไม่ต้องเห็นพระนาง จะได้ไม่ใช้ไฟจากลูกตาเผาหนู คือหนูไม่อยากตกนรก ไม่อยากไปเจอพระนางในนรก แม้หนูจะบวชเณรทำความดีจนเห็นดวงจิตของหนู พ้นจากพระนางในนรกมาแล้วก็ตาม แต่หนูยังไม่เคยเห็นเทพีผู้งดงาม ตามที่ท่านของเคยเล่าให้ฟังเลย ลุงเชือกกับป้าดี นางมาและบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กๆต่างพูดคุยกันว่า อยากรู้นัก ว่าท่านค้องกับท่านงึกเงอ ท่านเป็นเทพเจ้าองค์ใดมาเกิดกันนะ รู้สึกว่าท่านไม่เหมือนคนธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเราเลย เทพบุตรเทพธิดาที่อยู่บนสวงสวรรค์นั้น อยากจะบอก และก็บอกว่า ท่านก็เป็นท่านเทพลั่นค้อง คอยรับลั่นค้องร้องทุกข์จากเหล่าทวยเทพบนสวงสวรรค์ ที่จุติไปเกิดยังโลกมนุษย์ แล้วปฏิบัติตนหลงทาง ใช้บุญเก่าหมดไปมาก กลับมาไม่เหมือนเดิม จึงมาขอลั่นค้อง เพื่อเกิดเส้นทางเข้าพบท่านเทพสารพัดนึก เพื่อเนรมิตให้เหมือนเดิม แต่ก็มิใช่เสมอไป แต่เหล่าทวยเทพก็มีความหวังจากท่านเทพสารพัดนึกกันทั้งนั้น เพราะท่านเป็นเทพเจ้าผู้มีหน้าที่เนรมิต ตามเหตุผลแห่งบุญกรรมที่มี ท่านทำหน้าที่เหมือนกับที่จากพวกเจ้ามานั่นแหละ เจ้าพยาธิกับหนูแจ่มจ้า ระหว่างน้อมจิตระลึกนึกถึงท่านค้องอยู่นั้น โสตของทั้งสองก็ได้ยินที่เทพบุตรเทพธิดา พูดส่งจิตมา และจิตสัมพันธ์ต่อกันนั้น ทำให้ได้เห็นการทำหน้าที่ ของท่านเทพลั่นค้อง กับท่านเทพสารพัดนึก ในรูปลักษณ์แห่งเทพเจ้าผู้งดงามสง่า มีรัศมีระยิบระยับเรืองรอง รับการลั่นค้องร้องทุกข์ จากเหล่าทวยเทพมากมาย ที่เรียงรายมารอเข้าพบ เพื่อรับการเนรมิตจากท่านเทพสารพัดนึกที่มีพลังแสงวับวาววาว ที่กลางทรวงอก ส่งกระแสพลังวิเศษ ให้เหล่าทวยเทพนั้นได้สมดังจิตปรารถนา เป็นภาพที่เจ้าพยาธิกับหนูแจ่มจ้า เห็นในโสต จิตที่สัมพันธ์กับท่านเทพบุตรเทพธิดาจากบนสวงสวรรค์นั้น ทุกคนที่อยู่ในความเศร้าโศกอาลัย กลับเห็นเด็กแปลกไม่ธรรมดาทั้งสองนี้ แทนที่จะเสียใจมากกว่าใครๆ ที่เจ้าพยาธิกับตัวแมงตดเอ้ย เทพบุตรเทพธิดาจากตัวเองไป แต่ไฉน กลับมีสีหน้ายิ้มอิ่มสุข ในสีหน้าแสดงกิริยาน้อมคารวะบังคมก้มกราบกันทั้งสองคน และแต่ก็เป็นที่น่าแปลก ในกิริยาของเด็กทั้งสอง พลอยพาให้ทุกคนที่เห็นกิริยานั้น ได้คลายความรู้สึกอาลัยและหมองเศร้าไปได้ ต่างก็ฉีกปากยิ้มอิ่มสุขไปกับเจ้าพยาธิกับหนูแจ่มจ้า น้อมก้มกราบคารวะบังคม พร้อมใจทำตามๆกันไปทุกคนเลย เหมือนได้รู้ตามเห็นตามกับเจ้าพยาธิกับหนูแจ่มจ้า ภาพที่เห็น ทำให้เทพบุตรเทพธิดาบนสวงสวรรค์นั้นพึงพอใจ โปรยปลายประกายทิพย์ลงมาให้กับทุกคน ท่านเทพลั่นค้องกับท่านเทพสารพัดนึก เห็นเทพบุตรเทพธิดาโปรยประกายทิพย์ ท่านทั้งสองจึงสมทบประกายทิพย์เพิ่มให้ไปอีก2 เท่า ให้กับผู้เคารพและศรัทธาในท่านทั้งสอง ได้เกิดปิติสุขขึ้นในดวงจิตของทุกคน ณ ที่นี้ อย่างน่าอัศจรรย์ใจกันให้ถ้วนทั่ว เจ้าพยาธิกับหนูแจ่มจ้านั้น รู้เห็นทุกอย่าง ที่ท่านเทพบุตรเทพธิดากับท่านเทพลั่นค้อง ท่านเทพสารพัดนึกทำทั้งหมด แต่ภาพที่ทุกคนเห็นคือ พยับเมฆฝนจางหายไป ดวงอาทิตย์สาดแสงส่อง ต้องสายฝนที่ยังโปรยปลายอย่างบางเบา เห็นดังประกายหยาดน้ำทิพย์อันระยิบระยับ และแสงแดดส่องตรงต้องหยดน้ำที่กรอกกลิ้งบนใบบัว ให้เกิดเป็นประกายแสงอันวิบวับพลาวพลาย กระจายทั่วทั้งทุ่งดอกบัวหลวงสีแดงชมพูหวานสดใส ในดินแดนแห่งท่านของ แต่มิใช่เพียงแค่นั้น เจ้าพยาธิกับหนูแจ่มจ้า เห็นและแปลกใจกับเหล่าทวยเทพ ที่มีแสงดังเพชร แวววับ แจ่มสกาวทั่วเรือนร่าง เหาะลอยลงมามากมาย บ้างเป็นคู่ชายหญิง เหาะเคียงคลอ ลอยวนเวียนอยู่เหนือทั้งทุ่งดอกบัว เทพบุตรพยาธิกับเทพธิดาแมงตด จึงอธิบายให้คลายความแปลกใจว่า นั่นคือเหล่าทวยเทพทั้งเทพบุตรเทพธิดา เทวดานางฟ้าทั้งหลาย ที่เคยจุติลงมาเกิดยังโลกมนุษย์ แล้วมาขอลั่นค้องร้องทุกข์ ให้พบเทพสารพัดนึก เพื่อเนรมิตให้ได้กลับคืนดังเดิม ท่านเหล่านั้นต่างศรัทธาเคารพในท่านเทพลั่นค้อง กับท่านเทพสารพัดนึก ในบางท่านก็เคยได้รับคำชี้นำแนวทางปฏิบัติในการสั่งสมบารมีเพิ่ม จากท่านค้องกับท่านงึกเงอที่แอบเสด็จจากสวงสวรรค์ อยู่ยังโลกมนุษย์ ท่านทั้งสองแอบไปมาหลายครั้งหลายหน ช่วยชี้นำแนวทางปฏิบัติ ให้เหล่ามนุษย์เทพทั้งหลายนั้น ไม่หลงทาง ไม่ตกหล่นหายไปจากสวงสวรรค์กันมากนัก และวันนี้ ท่านได้เสด็จกลับคืนสู่สวงสวรรค์แล้ว ครั้งนี้ มิรู้ว่าจะอีกนานเท่าใด กว่าจะไปอีกก็มิอาจทราบกันได้ เหล่าทวยเทพทั้งหลายที่แลเห็นมากันมากมายนั้น ท่านเล็งเห็นภาพแห่งความศรัทธาเคารพ และเศร้าโศกอาลัยในท่านค้องและท่านงึกเงอ ที่เคยทำหน้าที่ขัดเกลาจิตมนุษย์ และเหล่ามนุษย์เทพทั้งหลาย ที่โลกมนุษย์ จึงมาร่วมอนุโมทนาสาธุการกับท่านทั้งสอง ที่ทำหน้าที่ทั้งสองภาคสำเร็จได้อย่างแยบยล และพากันมาร่วมแสดงอานุภาพแห่งศรัทธา แซ่ซ้องสรรเสริญ ในท่านค้องและท่านงึกเงอให้ชาวโลกได้เห็นในท่ามกลางอากาศ เหนือมวลหมู่ทุ่งดอกบัวด้วยเช่นกัน แต่บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครอง และเด็กๆทุกคนนั้น จากดวงตาอันเศร้าหมอง บ้างมีน้ำตานองกลับเปลี่ยนเป็นตาลุกวาว ร้องโอ้โห เมื่อเห็นภาพแมลงปีกนานาชนิด ที่ต่างมีสีสันสวยสดงดงาม บินวนว่อนเริงระบำ บ้างจับเป็นคู่วนเวียน เล่นล้อแสงจากดวงอาทิตย์ ให้เกิดเป็นประกายแวววับ เหนือทั้งท้องทุ่งดอกบัว เพื่อนๆเจ้าล่ำบึกร้องโอ้ยอะไรจะมากมายขนาดนี้ ต่างเหลือกตาโต หันมองไปทั่วทุ่งดอกบัวอย่างตื่นตาตื่นใจ ร้องบอกพ่อกับแม่ของตนด้วยความตื่นเต้น เจ้าล่ำบึกขยี้เช็ดป้ายน้ำตาที่ยังแอบซึมออกมาเองยามนึกถึงภาพท่านของสอนสั่งเรื่องราวหลายอย่างแต่นี่ อะไรกัน เยอะแยะเลยสวยสวย หันมองพ่อเรียกแม่จับมือแม่มากอดเอาหน้าตนแนบกับแขนแม่ มองดูภาพแวบวับ น่าอัศจรรย์ไปพร้อมๆกันกับทุกคน ผู้ใหญ่บางคนพูดออกมาว่า อะไรจะขนาดนี้ ตั้งแต่เกิดมาจนแก่ป่านนี้ไม่เคยพบไม่เคยเห็น เทพบุตรพยาธิกับเทพธิดาแมงตด ก็ลงมาด้วย เป็นผีเสื้อคู่สวย บินมาเกาะที่ปลายจมูกของเจ้าพยาธิ แล้วก็กลายเป็นตัวพยาธิ มุดเข้ารูจมูกแล้วโผล่ออกมาทางลูกตาเจ้าพยาธิ ยกหัวยึกยึกยือยือทักทายกับทุกคน โดยเฉพาะ ทำให้ลุงเชือกกับป้าดีที่คุ้นเคย ได้ยิ้มทั้งน้ำตาแล้วก็มุดหัวเข้าไปโผล่ออกมาจากรูจมูกดังเดิม เปลี่ยนกลายเป็นผีเสื้อ โบยบินไปล้อเล่นแสงและสายลมร่วมกับแมลงตัวอื่นๆส่วนอีกตัว ก็บินไปเกาะที่ข้างหัวของหนูแจ่มจ้า แล้วกลายเป็นตัวแมงตด คลานไปทั่วหัวหู แล้วก็บินไปเกาะพ่อกับแม่และนางมาบินไปเย้ยเย้ยที่ข้างหน้าป้าบางและน้องเล็ก แล้วก็บินกลับมาเกาะที่ข้างหัว หนูแจ่มจ้าคลำจับตัวแมงตดจากข้างหัว กำไว้ในมือ แบออกดูอย่างชัดๆยิ้มให้ด้วยน้ำตา แล้วแมงตดก็กลายเป็นผีเสื้อแสนสวย บินตามไปรวมเป็นคู่กับเทพบุตร บินว่อนวนเวียนคล้ายจับคู่เต้นรำกันไป ภาพที่เห็น ทำให้พ่อกับแม่นางมาป้าบางได้น้ำตาไหลและปิติตื้นตันกันไปตามๆท่านเทพผู้ทำลายล้างกับเทพเจ้าผู้เก็บเกี่ยวกุศลจิต เห็นเหล่าทวยเทพมาเริงระบำแซ่ซ้องสรรเสริญในท่านค้องกับท่านงึกเงอ ที่ตนก็มีความศรัทธาอยู่ไม่น้อยยามอยู่เบื้องบนสวงสวรรค์ และตอนนี้นอกเวลาทำหน้าที่ ทั้งคู่จึงแปลงกายเป็นค้างคาวแม่ไก่สีขาวเผือกสองตัวใหญ่ บินแล่นแร้ปีกล้อลมเล่นแสงพระอาทิตย์เหนือมวลหมู่ภมรและแมลงปีกมากมาย และยังแบ่งภาคเป็นหลายคู่อีกด้วย เหล่าทวยเทพแมลงปีกทั้งหลาย รู้ว่าเป็นเทพเจ้าผู้ทำลายล้าง กับเทพเจ้าผู้เก็บเกี่ยวกุศลจิต ต่างก็คิดว่า จะมาทำลายล้างพวกตนในคราบของค้างคาว จะมากินตนในคราบของแมลง จึงพากันบินหลีกลี้หนีวิบวับหลบหลีกเวียนว่อนวกวนอลหม่านไปทั่ว สองเทพเจ้าไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ก็มาร่วมแสดงอานุภาพแห่งศรัทธาในท่านค้องกับท่านงึกงือ ให้กำลังใจชาวโลก ในฐานะที่ตนเป็นผู้มาทำหน้าที่ทำร้ายจิตใจของทุกคนไปหมาดๆก็เท่านั้น ตอนนี้เป็นยามกลางวัน ค้างคาวธรรมดาอะไรจะมาเล่นแสงอาทิตย์กินแมลงกันเล่า โธ่ ท่านเทพเจ้าลั่นค้องกับเทพเจ้าสารพัดนึก เล็งเห็นภาพอลหม่านในดินแดนที่โลกมนุษย์นั้น ทั้งสองท่านมองตาและในจิตคิดตรงกันคือ ทันใดนั้น สายตาของทุกคนก็เห็นภาพพญาอินทรีหัวขาวตัวสีน้ำตาลดำตัวใหญ่มาก กับพญาอินทรีหัวสีทอง ตัวสีน้ำตาลทองตัวใหญ่มากเช่นกัน บินลงมาจากท้องฟ้า โฉบมาเหนือทุ่งดอกบัว พาให้เหล่าทวยเทพแมลงทั้งหลาย ค้างคาวทั้งหมด พลันหายวับไปกับตา สองพญาอินทรีบินมากระพือปีกอันกว้างใหญ่ต่อหน้าทุกคน แล้วพญาอินทรีหัวขาว ก็กลายร่างเป็นท่านค้อง กับพญาอินทรีหัวทอง นั้นกลายร่างเป็นท่านงึกเงอ ลอยตัวอยู่ท่ามกลางอากาศ และค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์แห่งเทพเจ้าลั่นค้อง และเทพเจ้าสารพัดนึก ผู้งดงามสง่า มีรัศมีแสงอร่ามเรือง ปรากฏเป็นที่ประจักษ์แก่สายตา ให้ทุกคนได้ปิติอัศจรรย์ และพร้อมใจกันคุกเข่า แล้วก้มลงกราบอย่างงดงามที่สุดของทุกคนกันอีกครั้ง ด้วยปิติอิ่มซาบซวง เป็นสุขที่สุดของหัวใจของทุกๆคน แล้วท่านทั้งสองก็ค่อยๆเลือนหายไป เหลือคงไว้แต่ทุ่งดอกบัว มวลภาพอันวิเศษ ซึมซาบซวงดวงจิต ทั้งใจกาย ที่ทุกคนรู้สึกและสัมผัสได้ นั้นเต็มตื้นตื้อ สะอื้น บีบคั้น บ้างสะอื้นให้ ด้วยปิติปลื้มกับความอัศจรรย์ทั้งหลาย ที่ได้พบเห็นในวันนี้ ทุกอย่างเป็นความวิเศษเหนือใจเกินคำบรรยาย แล้วต่างก็แยกย้ายพากันกลับบ้านไป ด้วยภาพเหตุการณ์ทุกอย่างที่ติดอยู่ในดวงตาและตรึงไว้ในจิตใจของทุกคนตลอดไป นางมากับหนูแจ่มจ้า เดินทางกลับบ้าน ด้วยผู้เป็นพ่อแม่ของหนูแจ่มจ้า อ้อนวอนแทบจะคุกเข่า ขอให้ขึ้นรถหรูคันใหญ่ของตน เพื่อพามาส่งที่บ้านของนางมากับหนูแจ่มจ้า นั่งในรถมาด้วยกันทั้งหมดทั้งป้าบางอุ้มน้องเล็กไว้ในอ้อมแขน เมื่อถึงบ้านนางมา หนูแจ่มจ้าไปเอาน้ำมาต้อนรับทุกคน นางมานั้นยังน้ำตาไหลตลอด เพราะคิดถึงท่านงึกเงอ กับท่านของ พูดให้ทุกคนฟังว่า คิดถึงท่านทั้งสอง ต่อจากนี้ไม่มีที่พึ่งอีกแล้ว คนเฒ่าคนแก่เคยเล่าให้ฟังต่อๆกันมาว่า ท่านทั้งสองนี้ ท่านอยู่สองสถานที่นี้มานานมากๆ เป็นร้อยๆปี สั่งสอนฝึกฝนให้เด็กๆมากมายหลายรุ่น แล้วท่านก็หายไป ครั้งละ 40-50 ปี โดยสถานที่พำนักของท่าน สะอาดสะอ้าน เหมือนท่านยังอยู่เสมอ แล้วท่านก็มาอยู่รับฝึกฝนเด็กๆในทั้งสองหมู่บ้านอีกเป็นร้อยๆปี แล้วก็หายไปอีก ที่พำนักของท่านก็ยังอยู่ แล้วท่านก็กลับมา อยู่มา100 กว่าปี ครั้งนี้ ท่านทั้งสองจากไป ไม่เหลือที่พำนักไว้ ดังที่ผู้เฒ่าผู้แก่บอกเล่าไว้อีกแล้ว แม่บางเอ๋ย ทิ้งไว้แต่ทุ่งดอกบัวขาว ดอกบัวแดง นางมาเช็ดน้ำตาที่ไหลพราก แม่บางที่ตาแดงก็เช็ดน้ำตาด้วย ในฐานะที่เป็นชาวบ้านที่นี่ พอจะรู้เรื่องราวมาไม่มากก็น้อย แม้จะไปอยู่เมืองกรุงมานานก็ตาม ติดตาม EP ต่อไป